ไปดูข่าวนี้กันค่ะ สาวเขาสุดละอาเลยแหละนะคะ ก็ได้เข้าแจ้งความค่ะ ล่าโรคจิตสักที ซึ่งขโมยชุดชั้นใน 3 ครั้งด้วยกันรวมแล้วนะคะกว่า 50 ชิ้นด้วยกันค่ะ จนแทบจะไม่มีใส่แล้วในตอนนี้ วอนเถอะนะคะว่ายุติพฤติกรรม ไม่งั้นจะหันมาใส่ชุดชั้นในกระดาษแทนเพราะว่าซื้อไม่ไหวค่ะ ข่าวนี้ค่ะตำรวจสภ.เมืองระยอง เขาได้รับแจ้งความจากนางสาวพึ่งเผือกผล ซึ่งอายุ 25 ปีนะคะ ว่าได้ถูกโรคจิตขโมยชุดชั้นในถึง 3 ครั้งซ้อนด้วยกัน โดยเหตุเกิดขึ้นภายในห้องเช่าเลขที่ 17/19 ซึ่งอยู่ที่ตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยอง จนแทบจะไม่เหลือชุดชั้นในไว้สวมใส่แล้วค่ะคุณพึ่งค่ะ เขาได้ให้การว่าเหตุเกิดครั้งแรกตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ตัวเขาเองได้ซักเสื้อในกับกางเกงในจำนวน 5 ตัว แล้วก็ตากไว้ที่หลังบ้าน ซึ่งมีเพียงรั้วปูนสูงระดับเอวกั้นไว้เท่านั้น ปรากฏว่าได้ถูกขโมยหายไป 3 ตัว เหลือไว้ให้ดูต่างหน้าเพียงแค่ 2 ตัว ต่อมาเดือนกรกฎาคมก็มาขโมยอีกนับ 10 ตัว และจึงหาวิธีป้องกันนะคะ ไม่ตากไว้แล้วล่ะในช่วงของกลางคืน จนกระทั่งผ่านไปเกือบ 3 เดือน จึงคิดว่าคงไม่มีขโมยมาขโมยแล้ว จึงได้ตัดสินใจกลับมาตากชุดชั้นในในช่วงกลางคืนอีกครั้ง ในวันที่ 31 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ ตนเองได้ซักชุดชั้นใน แล้วก็ตากไว้ตรงราวตากผ้าหลังบ้านปรากฏว่าพอตื่นเช้ามากางเกงในสีดำจำนวน 13 ตัว เสื้อในอีก 5 ตัวหายไปค่ะ เหลือเพียงไม้แขวนไว้ให้ดูต่างหน้า ก็หมดความอดทนแหละนะคะ สุดเอื้อมระอากับโจรโรคจิตรายนี้ จึงได้เข้าแจ้งความเพื่อให้ตำรวจจับตัวมาดำเนินคดีให้ได้ค่ะ เพราะว่าต้องเสียเงินซื้อของมาในราคาที่แพง จนแทบจะมีไม่เหลือให้ใส่แล้วหากว่ายังไม่สามารถจับตัวมาได้ ต่อไปก็จะเปลี่ยนมาใส่ชุดชั้นในกระดาษแทนแล้วนะคะ เพราะว่าซื้อไม่ไหวค่ะ จึงต้องการให้ตำรวจนะคะ ช่วยจับตัวมาให้ได้โดยเร็วที อยากจะเห็นหน้าแล้วก็อยากจะถามว่าเอาไปทำไม แล้วก็แปลกใจว่าทำไมเอาแต่ชุดชั้นในของตัวเองคนเดียว ของเพื่อนบ้านก็ไม่เคยหายด้วยนะคะ เบื้องต้นค่ะตำรวจก็ได้รับแจ้งความไว้ เตรียมตรวจสอบกล้องวงจรปิดในละแวกใกล้เคียงค่ะ เพื่อที่จะหาเบาะแสผู้ที่เข้าไปขโมยชุดชั้นใน แล้วก็คาดว่าจะคงอยู่ในบริเวณใกล้กับจุดที่หายไป หรือไม่ก็อาจจะมาจากพื้นที่อื่น ตระเวนหาก่อนที่จะลงมือ เพราะว่าจะรู้ว่าเวลามีชุดชั้นในในช่วงไหนเวลาไหน